นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งให้ฟังนะครับ คุณเสถียรไปเจอลุงเขาคนหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ วันนั้นเป็นวันสงกรานต์นะ ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนอยู่ริมถนนมันเป็นร้านค้า นะ เสร็จแล้วก็มานั่งดูเขาเล่นสงกรานต์กันสาดน้ำรถบ้างคนบ้างที่ผ่านไปผ่านมากินเหล้ากินเบียร์กันสนุกสนาน มีลุงคนหนึ่งแกนั่งดูอยู่ด้วย ลุงคนนี้แกผอมๆผมหงอกชื่อลุงพงษ์ อายุ60กว่าแล้ว คุณเสถียรก็ถามแกว่าลุงไม่กินเหล้ากับเขาเหรอ แกก็จ้องหน้า คุณเสถียรตกใจเอ๊ะนี่ไปพูดอะไรผิดหูแกเข้าหรือเปล่า จริงๆแล้วเพียงแต่อยากจะชวนแกคุยเท่านั้นเอง ก็เลยถามแกไปว่ามีอะไรหรือครับลุง แกก็ถามว่าเอ็งถามข้าว่าอะไรนะ คุณเสถียรก็บอกว่า ถามลุงว่าไม่กินเหล้ากับเขาเหรอ แกส่ายหน้าสีหน้าเครียดจ้ะบอกว่าเลิกกินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่หนุ่มๆโน่น คุณเสถียรก็เลยพูดว่าดีแล้วครับกินเหล้ามันไม่ดีแกก็บอกเอ็งไม่ต้องบอกข้าก็รู้ แล้วเอ็งน่ะไม่กินบ้างหรือไง คุณเสถียรก็ส่ายหน้าบอกแกว่าเมื่อก่อนก็กินตอนหลังไม่เอาแล้ว แกถามว่าทำไมเลิกได้คุณเสถียรก็บอกแกว่าผมเป็นโรคกระเพาะปวดท้องอยู่เรื่อย แกก็บอกงั้นเอ็งก็สู้ข้าไม่ได้ก่อนนี้ข้านี่ติดงอมเลย สมัยนั้นข้าอยู่ที่บ้านนอกนู่นจังหวัดลพบุรี ที่ข้าอยู่เนี่ยมีแต่ป่าเป็นบ้านป่าไม่เจริญเลยแต่ว่าตอนนี้มันผิดกับเมื่อก่อนมาก อ้าวแล้วทำไมเลิกกินเหล้าล่ะลุง ข้ากินมาตั้งแต่รุ่นรุ่นแล้วก็กินเหล้าเถื่อนน้ำตาลเมา เหล้าขาวเหล้า28เหล้าแดงกินมันมาหลายอย่าง อะไรกินแล้วเมาก็ล่อมันทั้งนั้นเนี่ย พวกข้าก็กินกันทั้งนั้นไม่กินก็ไม่สนุกเลยติดเหล้า ที่บ้านน่ะมีข้าคนเดียวเท่านั้นที่กินเหล้าพ่อข้าก็ไม่กิน แกก็ไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บออดๆแอดแอด แรกๆข้าก็กินเหล้าแบบกินก็ได้ไม่กินก็ได้ กินบ้างไม่กินบ้างแต่หนักเข้ามันกินทุกวันซะแล้วหยุดไม่ได้ วันไหนหยุดก็รู้สึกแปลกๆตอนอายุ20แม่ข้านี่ขอร้องให้เลิกเหล้าแล้วก็บวชให้แก แต่ข้าไม่อยากบวชนะข้าคิดว่าบวชมันไม่สนุกอ่ะ บวชแล้วไม่เห็นจะได้อะไรบวชแล้วก็อดกินเหล้าด้วยข้าก็เลยไม่บวช แม่เขาก็อ้อนวอนบวชเถอะลูกบวชเถอะลูกบวชให้พ่อแม่เห็นชายผ้าเหลือง ขออาศัยเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์กับเขาบ้าง แต่ข้าไม่สนใจบอกกับแม่ไปว่าบอกแม่กับพ่อยังไม่ตายง่ายๆเอาไว้จะบวชให้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะบวชเลยนะแม่ พ่อกับแม่ก็รอข้าให้บวช เพราะว่าข้าเป็นลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นผู้หญิงข้ามีพี่น้องทั้งหมด6 คน พี่ๆน้องๆข้าเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ อย่าหาว่าข้าไม่รักพ่อรักแม่นะข้ารักแต่ว่าข้ายังไม่นึกอยากจะบวช อายุ27แล้วตอนนั้นข้ายังไม่ได้บวชให้แม่เลย แม่ก็รอให้ข้าบวชมาตั้งนาน ข้าก็ยังไม่ได้ทำให้แม่ชื่นใจสักที ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแม่ไม่สบาย ล้มหมอนนอนเสื่อสมัยนั้นเจ็บป่วย ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเหมือนสมัยนี้หรอกรักษากันเอง ยาต้มยาหม้อใครว่าอะไรดีก็กินอย่างนั้น หมอก็มีแต่ว่าเป็นหมอยาสมุนไพรแล้วก็พวกหมอผี ใครเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรไม่รู้แต่พอดีพอร้ายก็หาว่าผีเข้าไปโน่น เคี่ยนตีไล่ผีกันเนื้อตัวลายไปหมด เคี่ยนตีจะให้ผีมันออกบางทีคนป่วยนี่เกือบตาย คนสมัยก่อนนี่เชื่ออะไรกันก็ไม่รู้ข้าก็เหมือนกัน ก่อนนั้นก็เชื่อแต่มาอยู่ที่นี่แล้วหูตามันก็สว่างมากขึ้น ทีนี้มีอยู่เช้าวันหนึ่งพ่อก็บอกข้าบอกว่าแม่น่ะแย่แล้วนะไม่ไหวแล้วนะ ให้ไปเอายาให้หน่อย ให้ไปที่บ้านหมอสม ข้าไปดูแม่ก็เห็นนอนเงียบเลย ข้าก็ไปเรียกไปเขย่าตัวแม่แม่แม่เป็นยังไงบ้าง แม่เขานอนหลับตาอยู่ก็ลืมตาขึ้นมา ถามข้าว่ามีอะไรแล้วลูกเอามือมาจับหน้าข้า ข้าก็ถามว่าแม่เป็นอะไรมากหรือเปล่า แม่ก็ยิ้มแห้งๆปากซีดๆส่ายหน้าบอกแม่ไม่เป็นไรมากหรอกเองจะบวชให้แม่หรือไง ข้าก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแม่ พ่อให้ไปเอายาให้แม่ที่บ้านหมอสม แม่ก็พยักหน้าบอกว่าดีแล้วไปเอามาให้แม่หน่อย แม่ไม่มีแรงเลย ข้าก็จะไปเอายาให้แม่ พ่อก็จดไปให้มีเงินด้วย สมัยนั้นไปไหนก็ต้องเดิน รถราไม่มีเหมือนสมัยนี้หรอกเดินกันย่ำต๊อกไป ไกลแค่ไหนก็ต้องย่ำกันไปอย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เลย แค่จักรยานรถถีบยังหาใช้ยากน้อยบ้านที่จะมีรถถีบขี่ ข้าไม่ได้ไปคนเดียวหรอกข้ามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนไปด้วย มาพวกกันรักกันมากไอ้คนนี้ ระหว่างทางมันดันชวนข้าเอาเงินค่ายาไปซื้อเหล้ากิน แต่ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นไอ้ขี้เมาแต่ข้าก็รู้ข้าไม่เอาเงินนั้นกินเหล้าเป็นอันขาด ถ้าทำอย่างนั้นข้าก็เลวเต็มทนนะเพราะแม่นอนรอจะกินยาอยู่ ข้าไม่ตกลงตามที่มันชวนมันก็ไม่ว่าอะไร ไปขอเจียดยาได้มาแล้วเดินกลับกันมา ระหว่างทางที่กลับนี่สิดันไปเจอพวกมันนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่บ้าน มันเห็นก็เรียกให้แวะ ไอ้เพื่อนก็จะแวะข้าก็บอกว่าแวะไม่ได้พ่อข้าสั่งให้รีบไปรีบกลับ แต่เพื่อนบอกว่าแวะแป๊บเดียวแก้วเดียวเท่านั้นแหละ จริงๆแล้วพอได้ยินคำว่าเหล้านี่น้ำลายมันพุ่งปรี๊ดแล้วก็มันอยากจะกินน่ะสิ ยิ่งได้กลิ่นโชยมาก็ทำให้ข้าทนไม่ไหวก็เลยพากันแวะเข้าไปที่บ้านนั้นน่ะ มันไม่แก้วเดียวซะแล้วน่ะสิมันสองแก้วสามแก้วไปเรื่อยๆจนข้าเองก็ลืมไปซะแล้วว่าข้าจะต้องรีบกลับเอายาไปต้มให้แม่กิน ออกจากบ้านตั้งแต่สายๆเย็นแล้วยังไม่ได้กลับถึงบ้านเลย กว่าข้าจะกลับนี่ก็ค่ำแล้ว ถึงบ้านเห็นคนเต็มบ้านว่าเขามีอะไรกัน พอเห็นข้าก็ร้องไห้น้ำตาร่วง พี่ๆน้องๆของข้าแต่ละคนก็รุมด่าข้าใหญ่ข้าก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าก็ว่ามาด่าข้าทำไม พวกเขาก็บอกว่าแม่ตายแล้วไม่รู้หรือไงแม่ตายแล้ว ได้ยินไหมเพราะคนไปเอายามันมัวไปเมาอยู่ ข้าตกใจอะไรกันเนี่ยแม่ตายแล้วเหรอรีบเข้าไปดูแม่จริงด้วยแม่ตายแล้ว ข้าก็ร้องไห้ใหญ่สงสารแม่ ข้าส่างเมาตอนเช้าก็อยากจะให้แม่ที่ตายนะเป็นความฝัน ข้าส่างเมาตอนเช้า อยากจะให้เรื่องที่แม่ตายนะเป็นความฝันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิมันเป็นความจริง ข้านี่เจ็บใจตัวเองมากเสียใจบอกไม่ถูกแม่ตายเพราะข้าแท้ๆถ้าข้ามาเร็วนี่แม่จะได้กินยาต้มแม่คงไม่ตาย ข้าสาบานต่อหน้าศพแม่ว่าข้าจะไม่กินเหล้าอีกข้าจะเลิกอย่างเด็ดขาด ข้าโกนหัวบวชให้แม่ตอนที่เผาศพแม่ข้านั่นแหละข้าบวชอยู่3 พรรษาแล้วก็สึกออกมา เวลาข้าได้ยินใครพูดถึงเหล้าหรือว่าได้กลิ่นเหล้าหรือว่าเห็นคนเมา ข้าจะรู้สึกเจ็บปวดใจทุกทีเลย คิดถึงแม่ เพราะไอ้เหล้านี่แหละที่ทำให้แม่ข้าต้องตายเหมือนกับว่าข้านี่แหละเป็นคนฆ่าแม่ข้าเอง ตอนที่ข้าบวชในหิวเหล้ามากแต่ข้าก็ทนมันทรมานมาก แต่ข้าไม่ยอมทำผิดอีกเป็นครั้งที่สอง ข้าบอกตัวเองว่าเราอยู่ในผ้าเหลืองนะแล้วเราก็สาบานกับศพแม่แล้วด้วย แม่อยากให้เราบวชเราก็บวชให้แม่แล้ว ตอนนี้วิญญาณของแม่คงจะเห็นแล้วว่าเราอยู่ในผ้าเหลือง วิญญาณของแม่ก็คงได้เกาะชายผ้าเหลืองเราขึ้นสวรรค์ไปอย่างที่แม่เคยบอก ข้านี่อดทนเกือบจะทนไม่ไหวเกือบจะแหกผ้าเหลืองออกไปกินเหล้า มันหลายวันเหลือเกินที่ข้าเกือบจะเป็นบ้า ข้าบอกตัวเองว่าตายเป็นตายข้ายอมตายดีกว่าผิดคำสาบานกับแม่ แต่ข้าก็ทนได้ ข้าสึกจากพระมาแล้วข้าไม่อยากแต่งงานมีเมียเลย แต่พ่อก็ขอร้องบอกว่าให้แต่งงานเสียมีลูกมีเมียแล้วจะได้มีความรับผิดชอบ ขืนไม่แต่งเดี๋ยวก็กลับไปกินเหล้าอย่างเก่าอีก ข้าก็บอกกับพ่อว่าข้าสาบานกับศพแม่แล้วข้าจะไม่ผิดคำสาบานหรอก แต่พ่อก็ไม่เชื่อใจแกก็พูดทำนองว่าหมาน่ะมันอดกินขี้ไม่ได้หรอก ข้าก็เลยแต่งงานไม่ได้รักได้ชอบผู้หญิงคนนั้นพ่อหาให้ บอกว่าคนเนี้ยดีดูมานานแล้วเรียบร้อยทำกับข้าวเก่งบ้านช่องสะอาด พอแต่งแล้วก็มีลูก ข้าไม่มีลูกผู้ชายเลยผู้หญิงทั้งหมด4 คนนะ แต่งงานกันหมดแล้ว ลูกเขยข้าแต่ละคนเหล้ายาไม่ค่อยกินนะข้าสั่งลูกสาวข้าแล้ว ไอ้คนกินเหล้าเมายาหัวทิ่มหัวตำนะไม่ต้องเอามาทำพัน นี่ข้ามาอยู่กับลูกสาวคนโต เขามาค้าขายกันอยู่ที่นี่คนอื่นๆก็แยกย้ายกันไป อยู่ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างปีใหม่ทีสงกรานต์ทีก็มาเจอกัน อะไรอะไรที่มันร้ายๆที่มันเกิดขึ้นกับข้าเนี่ยข้าลืมได้ แต่ที่ข้าลืมไม่ได้ก็วันที่ข้ามัวแต่ไปกินเหล้า ไม่เอายามาให้แม่ข้ากินนั่นแหละ ข้ารู้สึกตัวว่าตัวข้านี่มันเหลวระยำจริงๆ เห็นแก่กินเหล้าเมายา เอายาให้พ่อต้มให้แม่กินแล้วข้าจะไปกินยังไงก็ได้ ข้าไม่คิดถึงชีวิตแม่แม่เกิด ตัวข้ามาแท้ๆให้ชีวิตข้ามาแท้ๆให้ได้แต่ข้าช่วยต่อชีวิตแม่ไม่ได้ จริงๆนะถ้าวันนั้นข้ากลับมาเร็วนะแม่ข้าคงไม่ตายอย่างนั้นนะ เขาว่ายานะมันดีมากเลยยาหมอสมขนาดนี้ หมอสมมาเก่ง ถ้าแม่ได้กินแม่คงไม่ต้องเป็นอะไร ข้าเห็นแก่เหล้าข้าถึงต้องเสียแม่ ข้ายังรู้สึกว่าตัวข้านี่เป็นคนที่ทำให้แม่ตายอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ นั่งดูเขาเมากันนี่ข้าก็ยังคิดถึงวันนั้นอยู่เลย นี่ก็คือเรื่องที่ลุงพงแกเล่าให้ฟังเมื่อวันสงกรานต์ปีนั้นครับ พูดถึงเรื่องของบ่วงเวรบ่วงกรรมของคนนี่นะ ถ้าพูดถึงหนีกันพ้นไม่พ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวฟังเรื่องนี้กันหน่อย ในสมเนี่ยเมียก็หายไปนะ ความที่อยู่ด้วยกันมาร่วม10 ปี นายสมก็ไม่ได้เฉลียวใจก็คิดแบบง่ายๆว่าเมียคงจะงอน เรื่องที่แกไปทำร้ายเมียเมื่อวานนี้ เมียก็คงจะหนีไปนอนกับลูกชายทั้งสองเท่านั้น กระทั่งเช้าความจริงจึงปรากฏนายสมก็งงเพราะไม่แน่ใจว่าเมียหายไปจากบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ไปด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ คำถามง่ายๆแต่ยากที่จะตอบ ในตอนแรกก็พยายามใจเย็นคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าเมียคงจะลุกออกไปซื้อกับข้าวแต่เช้ามืด เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะกลับมาเพราะว่าตลาดสดนี่ห่างจากบ้านไม่ไกล แต่รอจน8 โมง 9 โมงแล้วก็ยังไร้วี่แววไอ้ลูกชายสองคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ถามหากับข้าว จะได้กินแล้วก็รีบไปโรงเรียนนายสมกำลังเครียดก็เลยน็อตหลุดตะคอกเอา เจ้าตุ้มลูกคนเล็กอายุ7 ขวบตกใจร้องไห้ลั่นเลย เขาก็เลยเรียกเจ้าตั้มพี่ชายมาโอ๋น้อง พร้อมกับควักเงิน100 บาทให้ลูกไปหากินเองที่โรงเรียน แต่ก่อนไปเจ้าลูกชายคนโตก็ยังไม่หายสงสัยก็ถามเอากับเขาบอกว่าพ่อแม่ไปไหนอ่ะกูจะไปรู้เหรอ พอสายๆเขาก็ออกตามหาเมียไปบ้านโน้นบ้านนี้ บ้านพ่อตาแม่ยายบ้านญาติญาติฝ่ายเมียบ้านเพื่อนเพื่อนเมียที่ทำงานด้วยกันแต่ก็ไร้วี่แวว ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าเมียเขาไปไหน โดยเฉพาะทางบ้านญาติญาติทางเมียที่นอกจากจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้ว ยังพูดเยาะเย้ยถากถางซะอีกไปทำอะไรไอ้พรมันอีกอะสิมันถึงได้ทนไม่ได้แล้วก็หนีไป พอบ่ายเขากลับมาตั้งหลักที่ร้านค้าในหมู่บ้านมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเอาแรง หลังจากที่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า กินเสร็จก็กะว่าจะเที่ยวหาเมียอีกรอบนึง แต่ยังไม่ทันอิ่ม ก็มีคนมาบอกเขาว่าเห็นเมียเขาอยู่ที่วัด นุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับบวชชีพราหมณ์ วินาทีที่รู้ว่าเมียอยู่ที่ไหนเขาก็แสนจะดีใจ แต่ก็แวบเดียวความน้อยใจความคับแค้นใจก็วิ่งเข้ามาแทนที่ ทำไมนะแม่ไอ้ตั้มมันโกรธเกลียดเขาขนาดทิ้งเขาทิ้งลูกไปบวชเชียวเหรอ ก็ใช่อยู่เขาอาจจะปากขี้เมาปากหมา แล้วก็ลงไม้ลงมือบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อย ไอ้เรื่องตบตีก็เหมือนกันก็ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกสักครั้งหนึ่ง คิดแล้วมันก็น่าน้อยใจจริงๆก็ดีถ้าโกรธเกลียดกันขนาดนั้น ก็จะไม่ไปง้อให้เสียเวลาหรอกเชิญบ้าบุญอยู่ที่วัดไปจนตายก็แล้วกัน เมื่อรู้แล้วว่าเมียตัวเองหนีไปบวชชีนายสมก็พยายามตัดใจ โดยมีความน้อยใจคับแค้นใจเป็นตัวช่วยให้ลืมเมียเขา เมื่อทิ้งเราได้เราก็จะไปสนใจทำไมเอาคิดอย่างนั้น ซึ่งตอนที่ทำงานอยู่ก็พอทำใจให้ลืมได้บ้างแต่พอกลับบ้านมาเห็นหน้าลูกทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงแม่ของมัน ป่านนี้มันทำอะไรอยู่นะมันคิดถึงเขาแล้วก็ลูกบ้างหรือเปล่า ว่าเป็นอยู่กันยังไงหรือว่ามันตัดช่องน้อยแต่พอตัวเดินมุ่งสู่ทางธรรมไปแล้ว ยิ่งยามลูกชายทั้งสองถามหาแม่ว่าทำไมแม่ถึงไปบวชชี แม่บวชแล้วจะกลับมาอยู่กับพวกเราหรือเปล่าน้ำตาเขาถึงก็ร่วงเผาะเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตอบลูกว่ายังไงดี แต่อย่างไรก็ตามพอเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ ความคิดถึงความโหยหาก็แปรเปลี่ยนเป็นคับแค้นใจมากขึ้นทุกทีเหมือนกัน ยิ่งวันไหนเขาไปได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าสาเหตุที่เมียทิ้งเขาไปนั่นก็เพราะความขี้เหล้าแล้วก็ชอบตบตีเมีย บางครั้งตลกร้ายกว่านั้นบางคนว่าเขานกเขาไม่ขันเมียเซ็งก็เลยหนีไปบวชชีประชด เขาก็ยิ่งเครียดแค้นใจ กระทั่งวันหนึ่งอารมณ์คับแค้นมันมีมากขึ้นจนล้นเขื่อน นายสมก็คิดหาหนทางแก้เผ็ดเมียตัวเอง โดยการปล่อยข่าวให้ชาวบ้านรู้ว่าที่เมียตัวเองไปบวชชีนั้นก็เพราะความฉลาดหลักแหลมในการหาเงิน โดยที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนตอนทำงานโรงงาน นอนกินอยู่วัดสบาย ข้าวปลาไม่ต้องเสียซ้ำเงินทองก็หาง่ายโดยเปิดเอาจากตู้บริจาค ชาวบ้านก็รู้สึกว่ามันผิดวิสัยไปสักหน่อยเพราะถ้าสมรู้ร่วมคิดกันจริงทำไมจะต้องเอามาไขในที่แจ้งให้คนอื่นรู้ด้วย แต่เผอิญว่ามันไหลออกมาจากปากของคนขี้เมา คนฟังก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงเชื่อโดยที่ไม่ต้องการพิสูจน์หาหลักฐานอะไรทั้งสิ้น เท่านั้นแผนการของนายสมก็สำเร็จไปขั้นหนึ่ง ถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งนายสมก็เริ่มแผนสองคราวนี้หนักกว่าเก่านายสมเล่นละครต่อหน้าชาวบ้านหลายคนในร้านเหล้า บอกว่าวันก่อนไปหาเมียที่วัดเพื่อจะเอาเงินแต่ดันไปเจอพระสมัยพระลูกวัดอยู่กับเมียตัวเอง2 ต่อ 2ในกุฏิ ขนาดนั้นเชียวเหรอ ตาสอนแกย้อนถามเหมือนกับไม่เชื่อ ขณะที่คนอื่นในร้านเอียงหูฟังอย่างตั้งใจเพราะเรื่องข่าวๆของคนอื่นนี่มันน่าสนใจเหลือเกิน บ้า ข้าจะไปโกหกใส่ร้ายพระทำไมอ่ะ ข้าเห็นเต็มสองลูกตาเลยนี่นะ พูดแล้วโมโห ถ้าไม่เห็นแก่ลูกนะคะข้าทิ้งซะสองคนเลย นายสมก็กินเหล้าลงคอกลบเกลื่อนข้อพิรุธไอ้ความโกหกของตัวเอง ถ้าไม่ได้ทำอะไรกันจริงนะจีวรคงไม่ได้หลุดลุ่ยหรอกจริงไหมตาสอน เพียงเท่านี้เองเรื่องลวงโลกก็แผ่กระจายไปอย่างรวดเร็วจนทั่วหมู่บ้านในช่วงเวลาไม่ทันข้ามวัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็โกรธแค้นและไม่พอใจพระสมัยและแม่ชีพรเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียชาวบ้านก็รวมตัวกันเรียกร้องผู้ใหญ่บ้านจัดการปัญหานี้ ให้จับพระสมัยและชีพรสึกซะแล้วขับไล่ออกไปให้พ้นวัด หลวงตาดมท่านเจ้าอาวาสก็รับปากชาวบ้านว่าจะจัดการเรื่องนี้แต่ขอเวลาพิสูจน์ข้อเท็จจริงสักระยะ ชาวบ้านบางส่วนที่พิพากษาเรื่องนี้ไปแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก แต่เมื่อท่านเจ้าอาวาสบอกให้รอก็ไม่อาจจะขัด แต่เพียงเท่านี้ก็กระทบกิจวัตรและสภาพจิตใจของพระสมัยและชีพรเป็นอย่างมาก พระสมัยนั้นออกบิณฑบาตทุกเช้าก็จริงแต่ก็แทบจะหาคนใส่บาตรไม่ได้ ส่วนชีพรก็มักจะถูกชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดแสดงความรังเกียจอย่างเปิดเผยทั้งการกระทำและคำพูด นายสมก็สะใจเป็นอย่างยิ่ง อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็อยู่วัดไม่ได้ก็ต้องสมสารกลับมาบ้านนั่นแหละ บ่ายวันหนึ่ง แม่ชีพรนั่งพักเหนื่อยอยู่บนม้านั่งหินอ่อนในมือขวายังกุมด้ามไม้ขวาดทางมะพร้าวค้างไว้ ตามองไปที่ต้นโพใกล้ๆเหมือนกำลังจะชื่นชมธรรมชาติแต่ว่าใจกำลังล่องลอยไปในอดีตทั้งใกล้ทั้งไกล ยิ่งนึกถึงสีหน้าและแววตาของชาวบ้านตลอดจนคำพูดคำจาดูถูกเหยียดหยามประนามขับไล่สายส่งแล้วก็ยิ่งไม่สบายใจ เราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจเลยแต่ต้องมารับกรรมต้องมาถูกพิพากษาความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็ดันน้ำตาออกมาขอบตา ระหว่างนั้นหลวงตาดมเดินผ่านมาพอดี อ่านจากสีหน้าและท่าทางก็พอจะเดาออกว่าเป็นเรื่องอะไรท่านก็เลยพูดสั่งสอนให้กำลังใจไป อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยเสีย อย่าเก็บมันไว้เป็นอารมณ์เป็นทุกข์เปล่าๆนะเจ้าค่ะ ชีพรก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่พอหลวงตาเดินพ้นไปแล้วอยู่คนเดียวความรู้สึกผิดกับผัวและลูกก็แล่นเข้ามาในความคิดอีก แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องถามตัวเองว่าที่ตัวเองเผชิญอยู่นี้ใช่เพราะเวรกรรมที่ตัวเองทำไว้หรือเปล่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเพราะความอ่อนแอทางจิตใจแท้ๆที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่น่าเลยจริงๆเราไม่ควรจะนอกใจตาสมเลยถึงแม้ตาสมจะขี้เหล้าพูดจาไม่ดี มีลงไม้ลงมือบ้างในบางครั้งแต่เราก็ไม่น่าจะทรยศหักหลังด้วยการไปนอนกับผู้ชายคนอื่น แล้วยิ่งกว่านั้นเราดันไปหลงรักผู้ชายคนนั้นเข้าจริงๆถึงขนาดวางแผนที่จะทิ้งผัวทิ้งลูกไปอยู่กินกับผู้ชายคนนั้นคนที่เราคิดว่าเขาดีเขาจะดูแลเราเขาไม่คิดร้ายเรา เขาจะรักเราจริงแล้วสุดท้ายเป็นยังไงไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็ไม่ดีอย่างที่เราคิดแม้แต่นิดเดียว มันมีเมียอยู่แล้วแต่มันหลอกเราว่าเป็นพ่อม่ายเมียตายที่ไหนได้มีเมียซุกไว้ที่ต่างจังหวัด ลูกก็เพิ่งได้2 ขวบยังเล็กๆอยู่เลยถ้าวันนั้นไม่ได้ย่องไปหาผู้ชายคนนั้นที่ห้องพักก็คงไม่รู้ความจริงเราก็คงทำบาปไปยิ่งกว่านี้ ชีวิตหนอชีวิตโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเราเอง แล้วเรื่องที่เราหนีมาบวชชีพราหมณ์เพราะไม่กล้าไปสู้หน้าตาสมนี้ ก็ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกเพราะอยู่ที่วัดนี่มาเกือบครึ่งเดือนแล้วก็หาความสงบทางใจไม่ได้เลยไหนจะเรื่องที่ชาวบ้านนินทาว่าร้ายไหนจะเรื่องลูกชายทั้งสองที่คงนอนคิดถึงแม่ทุกคืน โอ้ยจะทำยังไงกับชีวิตดีเนาะชีพรก็นั่งลำพึงลำพันกับตัวเอง1 อาทิตย์ผ่านไปนายสมชักหงุดหงิดเพราะตั้งหน้าตั้งตารอวันที่เมียถูกตะเพิดออกมาให้พ้นวัด รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอแต่ก็ไม่ได้ยินเสียที มีหนำซ้ำผลของการไปนินทาว่าร้ายให้พระสมัยยังย้อนกลับมาเล่นงานเขาซะอีก เดี๋ยวนี้เขาพูดอะไรก็เหมือนไม่มีใครอยากฟังยามเขาไปนั่งกินเหล้าที่ร้านค้าก็แทบจะหาคนนั่งด้วยไม่มี บางคนก็แสดงออกทางสีหน้าท่าทางว่ารังเกียจราวกับเห็นเขาเป็นตัวเสนียดจันไรต้องหนีห่าง บางคนก็ถึงขนาดพูดกระทบกระเทียบว่าร้ายเขาเลยก็มี เฮ้ยคนระยำพันนี้ ใส่ร้ายได้แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าข้าว่ามันคงไม่ได้ตายดีแน่นั่นน่ะสิเลวหาที่เปรียบไม่ได้เลยตายไปสงสัยคงต้องตกนรกสถานเดียว ความข้างแค้นก็สุมอกมากขึ้น ตามวันเวลาที่ผันผ่านไป เมื่อแผนหนึ่งแผนสองล้มเหลวนายสมก็พยายามคิดหาหนทางระบายแค้นเมียให้จงได้ กระทั่งค่ำวันหนึ่งนายสมในสภาพเมาได้ที่ก็คิดออกว่าจะแก้แค้นเมียยังไงดีคราวนี้ละมึงกูจะล่อให้อยู่วัดไม่ได้เลย ราวเที่ยงคืนพระเณรจำวัดกันหมดแล้วบรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงัด เสร็จแล้วการที่วัดนี้ไม่มีหมา ก็ช่างเข้าทางนายสมเสียเหลือเกิน นายสมเดินโซเซโซซัดไปทางกุฏิแม่ชีมือซ้ายก็ถือแกลลอนน้ำมันความมืดบวกกับความเมาทำให้นายสมไม่แน่ใจว่าเป็นกุฏิหลังไหนกันแน่ ต้องยืนเขม้นมองแล้วมองอีกแสงไฟนีออนเพียงดวงเดียวหน้ากุฏิก็แทบจะไม่ช่วยให้เห็นอะไรได้ชัดเจนเลยสักนิด นายสมต้องเดินเข้าไปส่องตรงหน้ากุฏิใกล้ๆหลังนี้ใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ใช่หนูวะนายสมก็เดินเลยไปอีกหลัง เดินย้อนไปย้อนมาอยู่หลายหน ถึงเห็นกุฏิของชีพรเขาจำรองเท้าแตะที่วางอยู่หน้ากุฏิได้เห็นแค่นี้ก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจความน้อยใจความคับแค้นก็พรั่งพรูน้ำตาไหล นายสมก็ลงมือเปิดฝาแกลลอนน้ำมัน มึงอย่าหาว่ากูใจร้ายกับมึงเลยเพราะมึงนั่นแหละจิตใจร้ายกับกูก่อนทิ้งกูกับลูกมาบวชชีเฉยเลย มึงรู้ไหมมึงหนีมาบวชอย่างนี้กูอับอายชาวบ้านเขาแค่ไหนพวกมันหาว่ากูซ้อมมึงทุกวันตบตีมึงหาว่ากูติดการพนันบางคนก็หาว่ากูนกเขาไม่ขันทำให้มึงมีความสุขไม่ได้มึงก็เลยหนีมาบวชมึงทำเหมือนกับไม่รักกูไม่รักลูกเลย แต่ช่างเถอะกูอดทนรอคอยมาหลายวันหลายคืนแล้วหวังอยู่ลึกๆว่ามึงจะกลับบ้านกูก็นอนรอเก้อทุกคืน นายสมก็เริ่มกระชอกน้ำมันใส่โคนเสาใส่ตัวกุฏิในเมื่อมึงอยากอยู่นักวัดเนี่ยกูก็ใช้มึงอยู่ตลอดไปเลยเป็นผีเฝ้าวัดนี่แหละ นายสมสาดน้ำมันไปเรื่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างเพราะความเมาบางทีก็กระชอกมารดตัวเองก็มี ผ่านไปพักใหญ่ๆน้ำมันก็หมดแกลลอนนายสมก็ควักไฟแช็กขึ้นมา ลาก่อนนะอีพร นายสมดีดไฟแช็กแวกไฟลุกพรึบ แต่ยังไม่ทันที่จะยื่นมือไปจ่อกับกุฏิชุ่มน้ำมันประกายไฟก็วิ่งวาบเข้าหาตัวเองซะก่อนอย่างรวดเร็ว พรึบเดียวลูกไฟก็ห่อหุ้มไปเกือบทั้งตัวนายสมตกใจโดดเป็นเจ้าเข้า พยายามจะเอามือปัดตบดับไฟแต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลล้มกลิ้งไปกับพื้นหวังให้มันดับมันก็ไม่ดับ นายสมดิ้นทุรนทุรายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดความเมาหายเป็นปลิดทิ้งถูกแทนที่ด้วยความรักตัวกลัวตาย เขาพยายามรวบรวมสติสัมปชัญญะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยนะ แต่เสียงนั้นก็เหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศเพราะเขาตะโกนอยู่หลายครั้งกลับไม่มีใครได้ยินเลย เหมือนกับนรกต้องการจะลงโทษให้เขาให้ถูกไฟเผาไหม้มอดไหม้ให้สมกับที่เขาได้ทำกับพระกับเจ้า ไฟกัดกินผิวหนังเข้าไปเรื่อยๆความเจ็บปวดทรมานแผ่ซ่านไปทุกตารางนิ้วของร่างกาย จวนจะทนไม่ไหว อีกต่อไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที จากเหตุการณ์ครั้งนี้นายสมรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ถึงกระนั้นเขาก็กลายเป็นคนพิการเดินเหินแทบไม่ได้อีกแล้ว เพราะไฟได้กัดทำลายเนื้อเยื่อต่างๆไปมากมายแขนขาบิดเบี้ยวเสียรูปหน้าตาว้าวแหว่งหายไปเป็นคนสุดอัปลักษณ์ ทำอะไรก็หยิบจับอะไรไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่กินข้าวกินน้ำก็ยังต้องคอยลูกชายวัย8 ขวบช่วยป้อน อาหารก็กินได้แต่ของเหลวเพราะปากขยับอ้าไม่ค่อยจะได้ เหตุการณ์นี้ก็พูดได้ว่านายสมเหมือนตายไปแล้วทั้งเป็นก็คงจะไม่ผิด ส่วนนางพรนั้นก็สะเทือนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากจิตใจแกว่งไกวหนัก จนไม่อาจจะอยู่ภายใต้ความสงบแห่งธรรมะได้อีกต่อไป ก็เลยต้องสึกออกมาเลี้ยงดูลูกและผัวที่พิการเพื่อใช้เวรใช้กรรมที่ตัวเองเคยก่อเอาไว้ คนทั้งสองนายสมและนางพร จึงเหมือนเป็นบ่วงกรรมของกันและกัน แล้วก็ต้องผูกพันกันไปจนตาย อย่างนี้ล่ะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ